ค่ะ
กินได้ครับว้ยไม่ยังกูยันนี่
อุ้ยเพิ่นหิวข้าวครับ
หิวเข่าวซะบ่ ไปล้างมือมากินข้าวกันไปลาไปมันจะมาเปื้อนไป
ไปล้างมือกินข้าว
ไปล้างมือมากินข้าว หันมาแล้วมาฟังเนาะไปล้างมือมากินข้าวไป
มา มานั่งแบบว่าอยากกินข้าวนำไปล้างมือซะก่อนครับผ้ม
โอ ครับผม
หมูตุนค่ะ หมูตุน
ห่วย สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ดีครับผม
สวัสดีสุขีมันพันปียาได้ลาความเจ็บยาได้ความไข่ยาสู้พี่น้องครับครับตอนก่อนสู่บรรยากาศของการเตรียมความพร้อมตอนเช้านี้เราจะเดินทางสู่รายการเมื่อนี้ไทยปอบเป็นยังไงบ้างครับผมโอ้ยลิ้นเราขาวดิเจ้า
กับข้าวค่ะกับข้าว
ยังตอกได้ลิ้นมาว่าอย่าลิ้นมาอย่าลิ้นมา ถ้าบ่เสียข่อย ว่าจะมากินน้ำเพิ่นละเมื่อวันยุ่งสิบานนี่อ่ำเบาหวานขึ้นมาเสียงบ่ว่าใส่มันยังลิ้นได้
<laughs>
ลิ้นมาปุ๊บมันว่าจะกินน้ำเกี่ยวกับสั้นจะบานนี่
อืม เออค่ะ สวัสดีกับเสียง
เขาบวกแรกบวกสองกันยังไข่แน่
ค่ะ สวัสดีกับเซียงเผ้วนะคะ
สวัสดีครับพี่ลินครับ
เดินทางมาจากพังโคนมาถ่าย
น้องทรายน้ำไหนทางซ้ายมือ
ปอบยายมา
ครับผม
สวัสดีน้องนาวินครับแม่จ๋า
สวัสดีครับ
แม่จ๋าแม่ ไปมันสาวให้วินเนี่ย กินข้าวพี่น้องก่อนจะออกกองไทยมื่อนี่เขาต้องกินหลายเพราะว่าเรื่องนี้ครับเป็นหนังเรื่องปอบยายมาจะคล้ายๆกับหนังอินเดียเพราะว่าอาจารย์โจ้ว่าเราต้องวิ่งตลอดเคยดูหนังอินเดียไหม
จ้ะ
หีมินีมานี่
<laughs> เรียนตลอดนะคะ ลิงกำลังที่สอ
เป็นมาได้ตอนนี้เจ็บขาอยู่
ลิงกำลังที่สอ
ย่างแห้งกับอะไรดิ
ค่ะ
มันขามันตึงมันตึง
เป็นยังไงคะใครแน่คือแล้วบอกคะ
ให้แล้ว
เป่าลมไปเบิ่งแหนะครับ
เอา
เป่าลม
เดี๋ยวแรงงั้นแย่งมานี่สิประมูลเสือพวกนี้
อ๋อมีคนถามซื้อหลายหลายเด้อค่ะ
กับส่งผมพื้นไส้ประจำนั่น
อืมนี่ค่ะ
เริ่มต้นที่ 1 บาทเงินที่ได้จัดไปทำบุญ
อ๋อไป
ไปสร้างห้องน้ำห้องในวัด ก็แต่ให้หน่อยพูดถ้าคน
อืม
ผู้ใดตั้งใจเฮียนไปเฮือนผู้เฒ่า
ครับผม
ค่ะบัดนี้สิมาสออาจารย์เซียงเผ้วเด้อค่ะเด้อพอดีเมื่อกี้ลิ้นอยากรู้นะว่าเราคิดจังใดเราจังมาเฮ็ด
ครับผมครับ
YouTube เริ่มเฮ็ดตั้งแต่ตอนใด เป็นแบบใดจังใดอุปสรรคในการเฮ็ดจังซี้ค่ะ
อ๋อ กา เห็นช่องอื่นเพิ่นเฮ็ด ก็เลยคิดเอ๊ะมันทำไมมันเป็น มันคือความรู้สึกของเฮา
อืมค่ะ
ที่เห็นเขาไปกินข้าวน้ำป่งน้ำปลาน้ำทง เอ๊ะเราก็ทำได้นี่ เฮาก็เฮ็ดได้นะภาษาสมองซื่อๆเฮ็ดเว้านี่บ่แพ้ไผกันวะในใจอะนะ
ตอนนั้นปีใดคะปี
ปีพ.ศ. 2500ปีประมาณปี2018
2018นะคะ
เคยทำไว้ก่อนหน้านั้นนะเป็นปี2 ปีนะ แต่ถ้ามันซื้อบ่เฮ็ดหยังบ่ลงมายังเพราะยังไม่มีความเชื่อมั่น
อืม ตั้งเปิดไว้ซื่อๆ อืมค่ะ
พอวันนั้นปี18หลังจากกลับมาแต่ไปยุโรปกลับมา กลับมาแต่ยุโรปแล้วก็ลองเบิ่ง ก็เลยเฮ็ด
อืม
เรียนตอนนั้นเป็นงานที่บริษัทหนึ่งผู้ที่เจอยายจืน ก็เลยเฮ็ดมา หลังจากนั้นก็ออกจากบริษัทนั้น มาครับโดยความที่ อยากบ่มักงานบริษัท
อืมค่ะ
ก็เลยลาออกเลยมาอยู่
อ๋อตอนแรกเฮ็ดอยู่บริษัทอยู่อืมครับ
บริษัทแห่งหนึ่ง
เฮ็ดงานตอกบัตรเข้างาน8
ครับ
โมง9 โมงเนี่ยเนาะอืม
แม่นบ่มักสัตว์ 60,000บ่ได้ต่อเดือนนะบ่น้อยๆ
เดือนละ60,000เลยแม่นบ่คะป๊าด
คอมมิชชั่นแต่ผม กินผมบ่ได้เท่านั้นเพราะมันอยู่ที่ใจของเรามากกว่า เราอยู่แล้วเรามีความสุขไหม ผมมาเฮ็ดงานตื่นเช้าต้องไปเอางานออกอันนี้ไม่ได้ว่าพี่น้องที่ยังเฮ็ดงานนะครับก็คือคนเฮามันคับที่อยู่ได้เนาะ แต่คับใจมันก็อยู่ยาก
มันรู้สึกอึดอัดเนาะไม่เป็นตัวของตัวเอง
อึดอัด ครับ แม่นเฮามี500เฮาก็อยู่ได้พี่น้องมีความสุขเฮา อย่าไปเท่านั้นเลยเข้าใจว่าบางคนมันจะว่าอ๋ออันนี้ พยานเขารู้สูงกูอะ
แม่น
ตัวเด้อบอกบ่ม่วนมันแบบนี้ ครับก็เลยมาเอาจริงจัง ตอนที่มาอยู่กับไอ้จอนนี่ก็เลยว่าไอ้ผม สิลุยอันนี้นะแต่ตอนผมหาแกมมันก็ 80,000 sub แล้วจะแสน sub แล้ว
อ๋อตอนนั้นคือมาหาอ้ายจอนนี่ปี
ปี
สอง
19ครับ
อ๋อ19ใช่ไหมคะอืม
ปี 2019เดือนมิถุนาเป็นเดือนมีนาครับ
อืม
เอาจากบริษัทมาก็มาลุยครับมา กลับมาเฮ็ดสิ่งที่เจ้าของมักล่ะครับก็ด้วยความที่เขาเป็นคนตลกอยู่แล้วไง
อืม
เราก็แรกกันเอ้ย
ด้วยนิสัยนะคะด้วยตัวตนเนาะ
แล้วกันสี่กันแล้ว
อ๋อ
มักจาก เอาดิปุ๊ สวัสดีพี่น้องท้องถิ่นผู้ฟังลำ เสียงนี่ได้เท่าเดิมเติมวันบ่เดี๋ยวเครื่องเสียงมานำ เมื่อย เอามารอบไหนบ่เดี๋ยวพักไม่เดือนละคาดลอง
อยู่ดีมีอยู่เด้
ผมอีก
<laughs>
ก็เลยเฮ็ดครับเลยลุยเต็มที่ครับกลับมา ผ้าอยู่ไอ้แล้วกันซอยขอบคุณไอ้จอนี่ครับไอ้ซอยครับผู้บังคับบัญชาที่มาทีมน้องนุ่ง
อืม
หายน้องนุ่งตลอดครับซอยไปก็ดันไปพี่น้องกับเมตตาเพิ่นกับแพงนะครับเพิ่นก็จะว่าบางอ้วนนี่ มันคือ ปากเกียงว่าเป็นหีเหม็นบ่ม่วนแท้กระดอก ก็เลยเฮ็ดโอ้ยอีควายกูคนมาตัวละ
<laughs>
มึงอย่ากินหลายแล้วเสี่ยงเด้อมึงกินตายยังมึงอ้วนเด้อ
อ๋อก็เลยเริ่มทำปี2018นะคะแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็คือเปิดไว้แล้ว
ครับ เลยไม่ได้ครับบ่ค่อยมีจังลง ด้วยอุปกรณ์เราไม่มี
อืม ทั้งๆที่ก็มีความสามารถหลายอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นเสียงดีเป็นคนตลกเป็นคนเฮฮา คือได้ทุกอย่างเลยค่ะมีบุคลิกเป็นแบบว่าที่น่าจดจำเลยนะเห็นปุ๊บก็จำได้ปั๊บเลยจังซี้แหม
อ๋อต่อ ไม่ยังบ่ได้อิ่มติ ไปล้างมือมากินข้าว
<chuckles> ไป หมูหวาน
โอ้ ตีกับมันเนี่ยแพ้มันเนี่ย เขามีสองหมัด เนี่ยบักนี่เต็มโตนั่นนี่ งานท่านมัดหมดแล้ว นอกหมดแล้ว
จ้ะ
ครับก็คือนี่แหละครับเรื่องเล่าของ ชีวิตก็เลยเดินทางเส้นนี้มาเฮ็ดเต็มที่แต่จริงๆก็มีงานทำงานหลักครับ ผมมีงานหลักอยู่ แม่นแท้ช่วงนี้แห้งหลายแห้งเพราะว่าเพิ่นอ้อมหัวเสียเลยไปก้นรักไปบน ให้น้องมา งานหลักอ้อมหัวขุดรักกับผู้จันปอกเข้าต้นละ2 บาท 50ไม่นึงรับพันต้น ครับเพราะอะไรอยู่ได้กินอยู่
อือฮึ
ครับผม
เท่านี้บ่คะหรือจั่งใด
ว่าแล้วมีอีกยุ่นซอเจ้าก็ซอก็ได้ตี้บอกเรียนน้องข่อย
ก็ฟังเพลินๆนะ
ฟังเขาข่อยเจ้าก็ซอข่อยรับมุกปั๊บปั๊บปั๊บคนจะไปเองดอก
มาที่นี่นะคะหลังจากที่ทำแล้ว หลังจากที่เฮ็ดแล้วบัดที่นี่อุปสรรคในการที่เราเริ่มเฮ็ดจั่งใดแบบใดคะ
อุปสรรคมันก็มีอยู่แล้วล่ะซุ่มสวยบ่สวย
อืม
เฮา ก็ต้อง สู้ไปก่อนอาพี่มานั่งพี่ห้ำพี่ไปอยู่ไกลแล้วไม่พี่
มามามานาวิน
มาออกกล่องแล้วใบจะได้ฝากซองพี่ลิ้นให้คนที่ตามเจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าแม่
เพิ่นคนติดตามหลายกว่าลิ้นอีก
นี่แหละน้อง
นะคะน้องนาวิน
จงเป็นดังเกลือรักษาความเข้มบักลาเป็นจังสี่มือนี่มือหนาก็เป็นจังสั่นคือกับผู้สาวผู้บ่าวนี่น้องอาจิบอกฮักกันได้ไหมนี่ว้ายเห็นกันที่แรกฮักกันตอนสมัยเรียนวันวาเลนไทน์นี่ดอกกุหลาบผู้สาวเด้เจลินฮักหลายหลาดอกกุหลาบนั่นล่ะสอดจากพันไอ้กระซื้อให้ละ พันกระซื้อให้ผู้สาวแต่งงานไปลูกสองลูกสามลูกสี่บ่ได้ดอกกุหลาบในตดอกไม้จันทน์อีหาวเนี่ยแม่งจะตายวะเนาะ
แม่น
เสียปุ๊เคยเห็นพวกเขาเสีย
ไม่ได้อยากเทื่อดอกลิ้นน่ะ
คุยกันที่แรกกับผู้สาวแต่ไม่ย่างเขาบ้านนั่นจะกี่หมาเฮาผู้สาวเตะหมาจนใส่ออก บัดแต่งงานบัดลูกสามลูกสี่บัดย่างเขาบ้านนั้นกับบ้านกับเมีย หมาเฮาเมียเตะเมียจนใส่ปีนมึงย่างจังได้หมาเฮาอีหาต่ำหัว
แม่นนี่แหละค่ะส่วนมาก
อีขาวว่าสัน
แรกๆคนก็เบิ่งหลายคัก
แม่นเป็นหลายมันสิครับหักหลายแต่ว่าเมียผู้ลางคนนี่ พันบ่ฮู้จักความเด้ฮู้ว่าผัวเมื่อยผู้ลางคนสมัยตะกี้เนาะบ้านผมฮู้ว่าผัวเมื่อยยังบ่แรงผัวไปการปลูกการป่ามากเกรดป่าเต็มของมากขายเมียไปขายได้เงินมากเก็บไว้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 
อืม
เพิ่นพันสิอยากงามที่ละเห็นหมูสักคิวตาวอนสักของเขาตะกี้มันขังละ 700สักผู้ดีเพิ่นไปตอน10เที่ยงแล้ว11
เออ
โมง หมอก็เลยโอเคเอาแบบพิเศษนะคะว่าซั่น
อืม
จัดให้เราพิเศษพิเศษหน่อยตอนเที่ยงสักได้ครั้งนึง
เออ
จาก700สองขาง1,400บ่จ่ายหมอไป2,000
ค่ะ สามมิติหกมิติบัดเนี้ย
เขา แมนเขาก็ซักขางเดียวตื้อขอดเที่ยงหมอพักผ่อนที่บ้านนี่จ่ายไปก่อน2,000นะตั้งแต่สองขางมัน1,400เนาะได้กำไรทั้ง600อีกเพื่อนเรือนเดือน ใช่เหรอขาวที่คุณหมอวัน <laughs> เสมาวัน พิเศษหมอหล่น ก็เลยม่วงกู ซักตอนบ่ายจริงหมอเมาเรา
อ๋อค่ะ
หมอเมาเราก็เลยเป็นอีหากินซีของผัวตัวใหม่
บ่คือ บ่คือกันซ้ำเนาะบัดนี้บ่คือกันซ้ำเนาะบัดนี้
มันงามเนาะ ผัวว่าบัดเพิ่นอยากไปเสริมดังบัด ผัวเราว่าไม่เสริมยังดังเสริมหีกูสิ
เออเนี่ยอาจารย์เซียงเผ้ว
โทษด้วยล่ะไอ้ข้อทั้งสี่นะครับ
เคยมีความรู้สึกท้อบ่เฮ็ด YouTube นี่เคยอยากเซาเฮ็ดบ่
บอกกล้าท้อถ้าแม่และพ่อเขายังล้ำถ้าแม่เขาขึ้นสวรรค์แล้ว
<laughs>
เราไปแล้วเฝ้า เอาว่าอย่าเพิ่งไป เพิ่งไป เรากันไปเองแล้ว
อืมแต่ลิ้นก็แบบว่ามาเฮ็ดนี่ก็รู้สึกแบบ
ท้อว่ามันก็มีครับ
มีแม่นบ่คะ
มีเรื่องท้อมันมีอยู่แล้ว
เห็นสนุกสนานอยู่ตลอดในคลิปอะ
ว้ายแต่ผมเป็นคนที่ ไม่ลำไร
อ
กูมากูกลับหมามาหมากลับ
ืม อืม
ปากปลาแดกมากคอยกับปากปลาแดกครับเหมือนกัน
อืม
ประเภทด่าคนกูด่ามันแตกสวดหมดอยู่ก้อนแมงผู้ไหน เอาสิค้าไปมา ข่อยบ่จงเด้อด่าข่อยสวนขึ้นรถ
<laughs> เออ เอาจังซั่นเลยเนาะค่ะเนาะ
แล้วตะโคตรแมมได้
ตาต่อตาฟันต่อฟันเนาะ
ห่วยเฮาบ่ผิดแหม สาระสองสมุด หันมาก็เงียบแล้วกูบอกเกมมึงแบบฟังเขาน้องสมาธิพุ่นมึงเบิ่งกูหาแมมติ
อืม มันก็มีอารมณ์นั่นเด้เนาะไผสิไปยอมคนปานนั้น
มันต้องมีพี่น้องถ้าผมว่าผิดผมขอโทษแต่นี่คือความรู้สึกจริงจากผมเมื่อไผเป็นนางเป็นพุทธเจ้าผู้เดียวดังอยู่นี่หรอกมันจิมัด ไผพูดมาก็นิ่งไว้นะ
อืม
นิ่งขวดแมมเด้อกู
<laughs>
ปากกูบ่ได้งิบน้ำบักจับไว้เด้อ ผม
ซั้นซั้น
ตัวตนพี่น้องเชื่อเนี่ยกับผมบ่สน
อืม
ขัดเบ้าผมว่าผมบอกถือกดซีเลย
เออ <laughs>
ตอนนี้แหละ
เมื่อวานนี้
บอกไปได้ว่ามันส่องข่อยนะส่องข่อย
ลิ้นก็ถาม <chuckles> ลิ้นก็ถามน้าวินอยู่น้าวินเวลามีคนมาด่ามามีคนมาว่าเฮ็ดจั่งใด
แต่
ครับผม
นาวินเป็นเรื่องที่จะเงียบมากกว่า
เขาเงียบผมก็ปัดถิ้มเนี่ยครับผม
เท่าที่ดู
อืมลบออกเลย
ก็กดใจให้ผมก็ปัดถิ้มซื่อๆครับผมบ่อ่าน
เฮากะบ่ได้ไปเฮ็ดหยังให้หายไผดาไผให้แต่กว่าดากร
อืม
กูบักนึงคือกันแล้วบ่ยอมแม่มึงไผกันเลย
อืม
ครับผม
ทำมาแบบไร้สาระ แต่ทุกวันนี้เขาก็เข้าใจแล้วล่ะส่วนมากมีแต่คนหน้าใหม่เข้ามาเขายังไม่ดูเราไม่นานเพิ่งดูเราพูดแล้วเขาก็บ่นให้เรา
อืม อืม อืมเพิ่นยังบ่ทันได้ศึกษาเราเนาะว่าเราจั่งใดแบบใดก็ถามหาแต่สาระอยู่นั่นล่ะ
โลกสวย แต่ ห้องสมุด
<laughs>
มันก็ยังเรียนมันพอแห้งกับตัวเท่าปะนึงจะไปถามว่าตลาดจะแตกยัง มึงเอาไปใส่อยู่บ่ซับเสร็จย้ายเสือใครนะสองหน่วยจะต้องถอดสแค่รถหาพร้อมตี
<laughs> นี่ไม่ถาม
นี่เดี๋ยวสิโจเบ็ดเลือกอันนี้กรมการชึกๆอย่างนี้อยู่เดี๋ยว
<laughs> ถามหาแต่สาระอยู่นั่นโอ้แต่ว่ารวมๆแล้วก็ทำตั้งแต่ปี2018 19 20 21อู้เกือบ4ปีนะคะ4ปี
แดนครับ
อืมแต่ก็จะทำต่อไป
เรื่อยๆแล้วให้พี่น้องหัวเนาะ
แม่นค่ะ
จุดประสงค์จริงผมคือ ด้วยความที่เราเคยไปสัมผัสบรรยากาศที่เมืองนอกมา
ค่ะ
พี่ลิมเชื่อไหมว่าต่างประเทศนี้มันเหงานี่เอ่ย ผมไปเยอรมันไปเนเธอร์แลนด์ไปฮอลแลนด์ไป หลายประเทศ เรื่องเงี้ยคางกันเขาคุยกันได้แต่ต้องเงียบด้วยเวลาไปปราสาทตื่นสายว่านี่
อ๋อ
เขาคุยกันนี้สวัสดีครับเป็นไงบ้างผมเป็นอะไร เตือนสอบมาเนาะไม่ได้สายหลอดเอิญกัน
อ๋อ ไม่แม่นอีสานบ้านเรานะคะเป็นแบบนั้น
ไม่มี มิตรจัดทำไมเมียฝรั่งเวลาที่เขากลับมาบ้านเรา เขาจังมวนเขาจังฝ่อนเขาจังกินเต็มที่ใส่เต็มที่ไม่ได้ใส่เรื่องเงินเพราะคนอยู่เป็นคนกดดันแหมเพิ่นมามวนคือบ้านเฮา
อืมเก็บกด
จะไปว่าเขาเมียฝรั่งมันก็พวกก็พวกให้เขากินไปรอดเขาว่าสูงเขาเขาบ่ได้ขอเงินมึงหลังมึงอย่าไปหัวซ่าเขา
อืม
ให้เขากินได้เลยคือมันเก็บกดไหมเอ่ยมันเก็บกดมากจริงๆเนี่ยเห็นกันในเมื่อเช้ากันก็ยังเยอรมันเนี่ยมากัน
อืม
อันนี้เช้ากันแล้ว
อ
ครับเอาก็แต่เบียร์วันอาทิตย์นี่ยิ่งสำคัญเป็นวันพักผ่อนนี่
ื ม
คุณจะเสียงดังไม่ได้นะ
ไม่เป็นตัวประหลาดเลยเนาะค่ะเนาะอืม
ต้องเงียบ ต้องเงียบทำอะไรเขาวันพักผ่อนของเขา
อ๋อ
เนี่ยแบบนี้มันกดดันคนอยู่เมืองนอกแต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องบรรเทาชาวอีสานปะตินหากินไกลบ้านทุกๆหม่องของละ
อืม ค่ะ
ทุกบอลนะพี่น้องเด้อสู้ๆครับ
ครับ
ผมเข้าใจความเป็น คนไทยพัดถิ่นกับเขาวกับน้ำไปยังน้องนาวินไปยังผมพี่ปุ๊พี่ลินกันทั้งประเทศพี่น้องเบิง
ครับผม
พระชาวอีสานพัดถิ่นบางคนนี่พี่ลินจะเบิงบอกหุ้งเลยสมิ400 บาทได้บางนี่
อยู่กรุงเทพครับ
อืม
แปดบ้าแล้วอยู่โอ้ปุ่นอยู่ฮอลแลนด์นั่น
จ้ะ
8 9 ยูโรนี่10 ยูโรนี่มันก็ตกเกือบ400 350 บาทแล้วนี่นี่มาคุ้งนี่ มาเขียสามหน่วยน่ะ2 ยูโรนี่มาเขียปอมาเน่าน่ะ
แม่นค่ะแพงแพงแพง
ผมไปเห็นมาแล้วผมไปช็อปอยู่ไทยมาร์ทไทยเฟสมาร์ท
สองหน่วยจักบาทครับ
สองหน่วยกัดให้มันบ้านเท่ากับจิต
เอาบักฮุ่งหน่วยละ200เอาไปจั่งซี้เอ้า
เอาตีไป200 400นี่หน่วยนี่หน่วยนี่หน่วยนี่
หน่วยนี้น้อยอยู่ทางต่างประเทศ 400 บ่ครับ
เออ แม่น
แมนครับมันแพงครับว่าการขนส่งแล้วก็ทำไมมันถึงแพงเพราะที่นอนปลูกไม่ได้เวลาหิมะตกแรงมันจะไหม้พื้น
อากาศหนาว อืม
ครับผม
มันใหม่มันเนี่ยทนใหม่อันนี้ซาระนี่นี่มันจะใหม่
อืมค่ะ
ครับผม
อันนี้สาระแล้วนะคะ
มันจะใหม่ เพื่อนมากมันก็อย่างมวนมวนผมไปหาพี่ออดตอนพี่สาวแฟนคลับเจ้า
อ๋อจ้ะ
ไปเที่ยวงานเบียร์
ครับ
festival เยอรมันยูสตุตการ์ดเนี่ย
อืมค่ะ
โอเคครับมวนหลายเอาก็สู่ไปพี่น้องครับ
จ้ะ
หักกันแพ้กันถ้าคุณไม่ชอบพวกเรา
ครับ
อย่าเสือกคอมเมนต์ที่มันได้สาระเดี๋ยวพ่อป่าจะลงคุณนะ
อืม
อันนี้เตือน
ป้าป้า
คนรักเรามีคนเกลียดเรามีพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าคนบอกว่า เกิดใต้ฟ้าย่านหยังสัมผล เกิดเป็นคน อย่าย่านคนนินทาผมไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าแต่ว่าเห็นในที่เขาเขียนติดไว้น้ำขางวัดขามบ้านน้ำกันก็จริงครับเกิดใต้ฟ้าไม่อย่างนั้นผลก็ถือเกิดเป็นคนอย่างคนนินทา
อืมค่ะ
ไม่ใช่ไผดอกครับพูดถึงนินทาแต่องค์สมมาพระพุทธเจ้าก็ยังเกิดนินทาสาธุเรียกบาปและบาปไม่พอเด้อ
จ้ะ
ครับ
มาเพิ่นรวยแต่เพิ่นยังมาขอท่านกินถ้าว่าขอท่านกินคือการเดินบิณฑบาต
อืมแม่น
ผู้คนคนอื่นเขามองเขาไม่รู้ไงว่าเราเนี่ยปฏิบัติแม่นบอก
ค่ะ
ระดับพระพุทธระดับมหากษัตริย์เนี่ยมันยังมาขอท่านกินใครจะมีคนบอกเพื่อนนับภาษาจะเฮา
แม่นค่ะ
ย่างพื้นดินไม่ได้บินขี่ขึ้นนก
อืมค่ะอันนี้ก็เป็นสาระดีๆจาก
นี่หลีเลย ขนาดนี้เป็นเงินแม่มันไผ่ตาได้บ่ได้ของเงินไผ่กิน
เซียงเผ้ว
ไผ่ดีเขาดีก็เพิ่นตอบเราต้องสร้างงานสร้างศิลปะที่เขามีให้พี่น้องเบิ่งให้เพิ่นในหัวให้เพิ่นในมวลเพิ่นเบิ่งปุ๊บเพิ่นก็ชื่นชมเพิ่นก็เห็นเฮาโอเคเขาเจ้าคือตอนนี้โลกเขามันเครียดแห้งอ่ะ
เครียดมากเลยค่ะ
โคตรพ่อโคตรแม่เครียดเลยล่ะ
ครับผม
มื้อนี้ก็ติด 6,000แล้วนี่
โอ้
มื้ออื่นเป็นหมื่น
โอ้นะคะ
สร้างพ่อสร้างแม่มันยังอยู่ อันว่าแล้วก็ดีผมก็ดึงสีปากแปรๆนี่บอกเองอย่าไปเก็บคำที่พูดไม่สุภาพอย่างพี่ไปใช้นะ ของนาวินพี่จะบอกคนรักนาวินเพราะอะไร
ครับผม
ความอบอุ่นจากพ่อแม่
ครับ
บางคนพ่อแม่ไปนี่หายไปนี่จาก
ครับ
เห็นนางกินเขาก็แม่ถึงน้ำตาไหลเพราะเนี่ย
แม่นอยู่เนาะค่ะผู้ใดผู้บ่มีเนาะ
บางคนอยู่ไกลบ้านทั้งงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยไม่เห็นแม่อยู่เลยเขาอ่อนซ่อนเจ้าตัวหลังหนึ่งปฏิบัติดีปฏิบัติถูกต้องเจ้าเฮ็ดบุญร้อยหม่องเขาบ่ซ้ำใจบุญก็พอกับแม่เจ้า
ครับผม
อีหลีได้เจ้าพาดให้พระพุทธเจ้า เจ้าก็บ่ได้บุญซ้ำเจ้าป้อนเขาแม่เจ้าคำหนึ่งอ้ายน้องเฮ็ดเอาไอ้อยากป้อนด้วยแต่เพิ่นเปื้อนอันสิป้อนกับพ่อมาถึงเราไปที่จากเราโทษมากกับโทษมากไปเลยแม่
อืม <laughs> โทรศัพท์ก็เอาไปให้อยู่ว่าติ <laughs> เฮ็ดบุญไปให้อยู่
แม่น
จ้ะ
ให้แล้วเนาะคิดฮอดเนาะ
เจ้ายังไง
พระคุณของแม่อย่าแค่เปรียบปาน แม่ทุกข์แม่ทรมาน
<laughs> เอาค่ะ
เห็นย่านแม่
สำหรับคลิปนี้
อย่าเพิ่งเข้า
เอามาเอาต่ออีกค่ะ
ต่อ ทำให้คุยแล้วมันไหล
จ้า
จงเป็นเกลือรักษาความเข้มบักหลาเป็นแบบใดเป็นอย่างสั่นต่อไป
ครับผม
อ้ายเชื่อว่าอ้ายกะติดอ้ายกะเบิ่งน้องอยู่ลุยไปน้องเฮ็ดไปเลยเต็มที่ไป
ครับ ครับ
แต่ในการเบื้องนี้คำว่าคำจ่าเดบอสุภาพผมเซียงเผ้วเมืองสกลนครพร้อมกับน้องสลานาวิน
ครับผม
ต้านะครับผมก็ต้องขออภัยพี่น้อง แต่สิ่งที่พูดมาคือ กันจากความคิดผมก่อนเด้เมื่อได้บอกจะปากเลยสิผมคิดก่อนค่อยพูด หากว่าบอกถูกใจพี่น้องกดซีเป็นกำลังใจเซียงเพียวเมืองสกลนครฝากติดตามช่องเซียงเผ้วเมืองสกลนครกับช่อง อ้ายนาวินมันบอก
อ้ายนาวิน Channel ครับผม
เล่น Channel ไม่ได้พี่น้องเด้อ
ครับผม ครับ
นะครับฮักแพงไม่ปั่นสั่งสันสังคมดีสบายขอบคุณหลายสบายดีเจ้า
ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ